สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องของความเครียดนะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้น จากทุกวันนี้ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่ เคยสังเกตบ้างไหมคะว่าการทำงานความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ บางครั้งการมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแปลกไปนะคะ ก็เกิดมาจากความเครียดไงคะ แล้วผลของความเครียดเป็นยังไงบ้างนะคะ บางสถานการณ์ที่ท่านโกรธจัด หัวใจเต้นเร็วเต้นแรงนะคะ อันนี้ก็เริ่มเครียดมากแล้ว ทำอะไรไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้ปวดหัว นอนไม่หลับนะคะ ความดันโลหิตสูงโดยไม่รู้ตัวนะคะ กระเพาะอาหารก็ไม่ย่อย ท้องเสียท้องผูกตามมานะคะ โรคหลอดเลือดทางสมองก็เริ่มก่อตัวขึ้นนะคะ พฤติกรรมบางอย่างนะคะ ผิดเพี้ยนเปลี่ยนไป ย้ำคิดย้ำทำได้หน้าลืมหลัง สมาธิไม่นิ่งนะคะ มีปัญหาเรื่องความจำการเรียนรู้ พอเบลอๆมากเข้าก็เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เพราะมีความกังวลไม่มีสตินะคะ เครียดมากก็นอนไม่หลับนะคะ ภูมิคุ้มกันก็จะบกพร่อง ติดเชื้อง่าย เป็นเรอ เป็นงูสวัด สะสมนานเข้าก็กลายเป็นคนซึมเศร้าไปนะคะ อันนี้จะส่งผลทั้งต่อการทำงาน แล้วก็ความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง ถือว่าเป็นภัยเงียบทีเดียวค่ะ แล้วเราจะแก้ไขกันได้หรือเปล่า ลองช่วยกันคิดดูนะคะ เราก็มาดูกันนะคะว่าเราจะมีการลดความเครียดได้ยังไงบ้างนะคะ อันที่หนึ่งก็คือแก้ที่ปลายเหตุนะคะ มีอะไรบ้าง ก็คือการใช้ยานั่นเองค่ะ ยาหม่อง ยาดม ยาแก้ปวด ยาลดกรดในกระเพาะอาหาร ยากล่อมประสาท หรือยานอนหลับนะคะ อันที่สองก็จะเป็นการแก้ที่ต้นเหตุนะคะ ก็จะใช้งานอดิเรกเข้ามาช่วย หรือการออกกำลังกายนะคะ การบริหารร่างกาย อันนี้ก็จะช่วยได้ดีทีเดียวนะคะ อันที่3ที่จะแนะนำก็คือเรื่องที่ยากหน่อยนะคะ อาจจะเป็นไปได้ยาก แต่ว่าถ้าทำได้ก็จะดีไม่น้อยเลยทีเดียวก็คือการเปลี่ยนทัศนคติการดำเนินชีวิต เปลี่ยนแปลงพฤติกรรม นิสัย ลดการแข่งขัน ผ่อนปรนบ้าง ลดความเข้มงวด มองโลกในแง่ดีนะคะ ฝึกการผ่อนคลาย ฝึกการหายใจให้ถูกวิธี ออกกำลังกายง่ายๆ รีแลกซ์กล้ามเนื้อนะคะ การนวด การสำรวจ หรือว่าท่องเที่ยว การใช้จินตนาการนะคะ นึกถึงเรื่องดีๆ ไม่มีอะไรที่เลวร้ายจนเกินไปหรอกค่ะ ลองพยายามดูนะคะ สมุนไพรอย่างแรกที่จะแนะนำก็คือใบขี้เหล็กนะคะ ใช้ใบอ่อนแห้งประมาณ1กำมือต้มกับน้ำประมาณ1ลิตรนะคะ ดื่มเป็นชาครั้งละ1แก้ว อันนี้ก็จะช่วยเรื่องการลดความตึงเครียดของประสาท แล้วก็ทำให้ร่างกายจิตใจเนี่ยผ่อนคลายเป็นยานอนหลับอ่อนๆนะคะ ไม่ควรดื่มมากอะค่ะ เพราะว่าจะทำให้กลายเป็นท้องเสียได้นะคะ เหมือนท้องร่วงอะค่ะ เขาจะมีสรรพคุณช่วยระบายด้วยนะคะ รสชาติอาจจะขม เติมน้ำผึ้งลงไปสักหน่อยก็ดีนะคะ สำหรับพริกไทยนะคะ ก็ใช้เป็นพริกไทยแห้งประมาณ1หยิบมือก็ใช้นำมาชงชาดื่มนะคะ สรรพคุณทำให้รู้สึกปลอดโปร่งแล้วก็ผ่อนคลายค่ะ และสมุนไพรไทยก็ยังมีเกสรบัวหลวงนะคะ ใช้ต้มกับน้ำเดือดสักครู่หนึ่งนะคะ สรรพคุณบำรุงหัวใจแก้อ่อนเพลีย ทำให้สดชื่นแล้วก็นอนหลับสบายค่ะ ตัวต่อไปก็แนะนำใบพลูค่ะ ใช้ใบแห้งเอามาคั่วแล้วชงเป็นชาดื่มนะคะ สรรพคุณก็จะเป็นเรื่องของความสดชื่นกระปรี้กระเปร่า ลดความเครียดได้ดีทีเดียวค่ะ สำหรับใบมะกรูดนะคะ ก็เป็นผักสวนครัวพื้นบ้านนะคะ หาง่ายค่ะ นำเป็นใบมะกรูดแห้งนะคะ 1หยิบมือแล้วก็คั่วไฟอ่อนๆ ไปชงทำเป็นน้ำชาดื่มค่ะ สรรพคุณก็ช่วยขับลมแล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ลดอาการเครียดได้นะคะ ก็นำมาฝากกับทุกท่านไว้นะคะ ขอขอบคุณในการติดตามค่ะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ